หากะมาแต่เวียกพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคน หลังจากที่ลงคลิปไปเมื่อคืนนี้เนาะ บ่าวบอยไลฟ์สดอีกครั้งได้ไหม เผื่อหยังเกาะ เขาจะมีค่ารถนู่นนี่นั่น ลูกแปด ไลฟ์สดบ่ <sighs> ตอนนี้รู้สึกว่าสงสารตัวเองมากกว่าเดี๋ยวนี้นะ สงสารตัวเองนี่แหละ เอ้า คนน่ะ ยามมันได้นำเฮา มันก็ย้องยอเฮา มันก็ยกยอเฮา ว่าดีจั่งซั้นดีจั่งซี้ ยามมันบ่ได้เด้ มันก็รุมซังเฮา รุมเกลียดเฮา รุมว่าให้เฮาบ่ดีต่างๆ นานา เคสที่ผ่านมาก็มีให้เห็นมาแล้วเนาะ สูเฮ็ดหยังสู ขายข้าวบ่มื้อนี้ บ่ไลฟ์ดีกว่า ถ้าไผอยากฝากเงินค่ารถให้เขาก็ฝากมาโลด สู เอาขึ้นไปส่งแล้วตู้นี่ ทำอะไรเหรอ ไผอยากฝากก็ฝากมาโลด อยากส่งค่ารถเขาก็สิให้เขาเมือมื้ออื่นนี่แหละ มาคิดแล้วก็คิดสงสารตัวเอง บัดสุดท้ายตัวเฮาเองมันก็ เขาก็บ่ได้ว่าดีดอกเนาะ เฮ็ดไปเมื่อยซื่อๆ หั้นแหละ มันแม่นกับความที่ FC เพิ่นว่า บ่าวบอยน่ะ เจ็บแล้วไม่จำ เออ แม่นอีหลีอยู่ เฮาเจ็บบ่จำอีหลีดะ บางทีเฮาก็อยากใจดีเกินหั้นเด้ ก็ย้อนความใจดีของเฮานี่แหละ สุดท้ายแล้วมันกลับมาทำร้ายตัวเองเนาะ อยากให้อันไลฟ์สดซอยครอบครัวลูกแปดว่าซั่น กินข้าวแล้ว กินกับหยัง โอ้ ได้กินข้าวผัดพู้น บัดเมืออยู่พุ้นอย่าไปไห้ฮ้องท้องแตก อย่ากินข้าวผัดนะ มันบ่มีให้กินนะ คือที่บอกหั้นแหล้ว สอนให้มันฮู้จัก สอนลูกน่ะ สอนให้มันเป็นคนทุกข์ อย่าสอนมันเป็นคนรวย บ่แม่นสิไปไห้ซักอยากนั่น อยากได้นั่น อยากได้นี่ เมือนะ มันบ่ได้เด้ ยังบ่ได้นอนเลยนี่นะ นอนน้อยเดียวนึง ไผสิเอาไปกินนะตัวนั้น
น้ำ น้ำ เอาข้าว
โทนี่ เมือน่ะอยากได้เงินเมืออยู่ บาดเมือน่ะอยากได้เงินเมืออยู่บ่
โดย
มันจ่ม มันจ่มผู้เดียวมันพี่น้องเอ้ย ว่า โอ้ย บาดเมือนี่สิได้เงินเมืออยู่บ่น้อ มันว่า โทนี่ แสดงว่ามันซ้อมบทกันมาแล้วก่อนสิมานี่ ไผ แสดงว่ามันซ้อมบทกันมาแล้วนี่ มานี่หวังอยากได้เงิน เมื่อคืนนี้ลุงเว้าสู่ฟังนะ ได้ยินอยู่ ตอนที่ลุงเว้ากับอันโทนี่นะ
บ่
อ้าว สิบ่ได้ นั่งเว้านำกัน
นั่งกับนั่ง
ฮะ นั่งนำหลังแล้วบ่ได้ยิน ก็ไปถามโทนี่เหอะ ไปถามโทนี่ว่าลุงเว้าแนวใด ลุงเว้าแนวใดแน่ ไปถามเบิ่ง เรื่องไลฟ์สอกไลฟ์สดนะ บ่ได้ไลฟ์ดอก แค่นี้คนเบิ่งเขาก็ด่าพอแฮงแล้ว เฮาเมื่อย เมื่อยเฮ็ดกับคน มาเบิ่งสภาพแล้ว แบบ มันบ่ใช่นะ เฮาละเมื่อย เมื่อยเฮ็ดกับคน เมื่อยเฮ็ดกับคนทุกข์ เมื่อยแนวใดเบาะ เมื่อยเฮ็ดนำคนทุกข์ ทุกข์แล้วโลภมากนะพี่น้อง อันนี้บ่ได้เว้าให้ไผเด้อ บ่ได้เอ่ยชื่อไผ เว้าตามเคสที่ผ่านมา ทุกข์แล้วละโลภมาก มีแต่อยากได้ อยากได้ อยากได้แต่ผลประโยชน์ตัวเอง โดยที่บ่คำนึงถึงเลยว่า เฮาผู้เป็นคนกลางนะ เฮาสิโดนผลกระทบ หรือว่าเฮาสิถูกกดดันส่ำใดหั้นเดะ เขาบ่ได้คิดเด้
จ้า
งามๆ เดี๋ยวนี้
จ้า
งามๆ เขาอยากขี่รถนะ ไว้
บ่กินได้
จ้าก่อน
จ้าก่อน จ้าก่อน แม่จั่งพาไป
มะกอกกูหีดได้น้อย
ว่าบ่อยากเผ็ด
มอง
จ้าก่อน จ้าก่อน
โอ้ย มะกอกกูสิหีด นี่กูสิดึงหู หูขาดนี่ โอ้ย
โอ้ย
นั่นแหละ น้ำไผนี่เอาไปดู
โอ้ย น้ำช่องแม่ลูกมาแล้วแหละ มากินมันหมด เอาไปกิน
จักสิว่าแนวใด มื้ออื่นนี่ก็ให้เขาเมือเนาะ ก็ตามนั่นแหละ เฮาสิบ่เว้าหลาย คันเว้าหลายแล้วก็มันสิยาว เดี๋ยวสิมองว่ากูบ่ดีอีก เอาส่ำนี้ซะ ให้ที่หลับนอน ให้ที่กินข้าวกินน้ำ โน่นนี่นั่น ให้ที่พักที่เซา ก็ยังสิมาหาเรื่องว่ากูบ่ดี กะผู้ใดที่คิดว่าดีก็เอาไปเลี้ยงเอา ตำบักหุ่งอีกแล้ว โอ้ย ตำแม่มันอยู่ซุมื้อบักหุ่งนี่เนาะ อีหลีเด้อสู แต่ว่าล่าสุดนะ คนทำกับข้าวนะกำลังนอนอยู่ตอนนี้นะ กำลังนอนหลับอยู่ คือเจ๊ดำ เจ๊ดำเป็นคนทำกับข้าวให้เขากิน มันก็สิจ่มอยู่ในใจอยู่นะ มันหากบ่กล้าเอ่ยปาก มันก็สิบ่นอยู่ในใจว่า เออ อิหยังกูต้องมาเฮ็ดกับข้าวให้เขากินตั้งสามรอบ เฮ็ดกับข้าวให้กินเก้าคนนะพี่น้อง คันชั่วคราวนะมันก็พอได้ แต่คันถ้านานเกินไปมันก็ไม่ใช่ละ มันกลายเป็นแบบบ่สบายใจได้บัดนี้ ในส่วนตรงนี้ไผอยากมองว่า เออ บ่ได้ อิหยังก็บ่ได้ใจดีนู่นนี่นะ เออ ไผคิดว่าไผใจดีก็เอาไปเลี้ยงจ้า เอาไปเลี้ยงเลย ถ้าไผไหวนะ สำหรับเฮานะ เฮาบ่ไหว จั่งว่าเฮาบ่ได้ให้อยู่หลายมื้อนะ ก็คือเฮาสิให้กลับมื้ออื่นเนาะ พร้อมกันกับเขาน้องเทน น้องเทนก็สิไปต่อพาสปอร์ต พาสปอร์ตเบิด <coughs> หั้นแหละ เฮาเว้าส่ำนั้นแหละ เฮาเว้าน้อยๆ ก็ให้เข้าใจหลายๆ เนาะพี่น้อง หากะมาแล้วก็เว้าซะแหน่ สายชาร์จแบตอยู่รถ มาผัดมาช่วงบ่มีเวียกเนาะ มันก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยัง มันก็เลยแบบ อิหยังวะ ตื่นเช้ามาเฮ็ดกับข้าวให้เขากิน ตอนเที่ยงมาทำกับข้าวให้เขากิน ค่ำมาทำกับข้าวให้เขากิน เฮามาคิดเบิ่งแล้วเฮาก็สงสารตัวเองอยู่ แต่ว่า นั่นล่ะ หั้นเด้
ปลาพอดีเลยนะ
เอาไป เอาตัวนี้ไป
ไป
ตัวนี้ดีใจอยู่สิได้เมือมื้ออื่นน่ะ หึ ดีใจอยู่ ก็ต้องดีใจแหละกลับเมือเฮือนตัวเอง เมื่อคืนนี้ <coughs> ที่ลุงเว้าสู่ฟังน่ะ อย่าลืมมันไปเว้าสู่พ่อสู่แม่ฟังเด้อ นี่แหละ เฮาบอกโทนี่ว่าเมื่อคืนนี้ เฮาบอกว่า การที่มารอบนี้นะ สิมาหวังให้ผู้ใหญ่ใจดีซ่อย มันเป็นไปบ่ได้ เฮาว่า มันบ่ได้แล้ว มันบ่มีแล้ว เฮาว่า บ่มีดอกว่าผู้ใดสิมาซ่อยเจ้าไปตลอด ตลอดไปนะ เคสแต่ละเคสนะ แค่รอบเดียวเท่านั้น จบ บ่มีดอกว่าสิมายืดเยื้อ ยืดเยื้อที่สุดกว่าหมู่นั่นคือครอบครัวลูกเจ็ด มันซัพพอร์ตเฮาดีส่ำใดลูกเจ็ด หลายคนก็คือสิเห็นเนาะ บัดสุดท้ายเด้ กับคำที่ว่า บ่ลืมบุญลืมคุณลุงบอย อิหยังกะลุงบอย ถ้าบ่มีลุงบอยก็สิบ่มีมื้อนี้ บ่ลืมบุญลืมคุณ มันบ่มีจริงแล้วคำนั้นน่ะสู ตอนแรกกูก็เชื่อ แต่ตอนนี้กูไม่ละ เพราะว่า คนน่ะมันสิดีกับเฮาแต่ต่อเมื่อมันได้นำเฮา ล้างใหม่แน่ สไลด์ยังเต็มอยู่น่ะ จานน่ะ เอาขึ้นไปล้างใหม่ โทนี่
เอามาให้ตัวนี้เฮ็ดผู้เดียว
เอาขึ้นไป มันสิชื่นชมเฮาก็ต่อเมื่อแบบว่ามันได้ผลประโยชน์จากเฮาหั้นแหละ เฮาเบิ่งคักแล้ว สรุปแล้วนะเนาะ บัดสุดท้าย พร้อมกัดพร้อมแทง <laughs> บ่าวบอยเพิ่งจะรู้เหรอ เออ ก็ฮู้อยู่ ก็คิดว่า เออ เฮาก็คิดว่าทำบุญหั้นแหละพี่น้อง เฮาก็บ่ได้คิดหยังมากหั้นเด้ บักโทนี่นะไปจ่มอยู่ผู้เดียว โอ้ย บัดเมือบ้านนี่สิได้เงินเมืออยู่บ่น้อ ว่าซั้น อิหยังมันคือเว้าแนวนั้น แสดงว่ามันวางแผนกันมาแบบวางเงินอะลีอะลอนี่เนาะ โอ้ยเนาะสู หวังกับผู้ใดสิไปซ่อยกะด้อกะเดี้ยเนาะ ไผสิบริจาค ไผสิโอนให้เจ้าพิลึก ไผสิเอามาแต่ไส เงินก็เงินทำงานเขาเจ้าก็ได้ ซ่อยมาก็ได้ ซ่อยมาจักสิแม่นจักเทื่อแหละ ผู้ซ่อยมาก็ได้ เฮาก็บอกอยู่ว่า เออ เฮือนก็มีแล้ว พัดลมก็มี ไฟก็มี น้ำก็มีใช้ เฮาก็ถือว่าโอเค ได้มากมายแล้ว แต่ละเคสบ่ได้หลายขนาดนี้ ก็เลยว่า จงภูมิใจซะที่เจ้าได้ขนาดนี้นะ สิให้เทพื้นปูกระเบื้องติดแอร์พู้นบ่สู มันก็คือสิเป็นไปบ่ได้ดอก คือว่าแหละ บางคนมันก็บ่ได้คิดได๋ มันก็คิดแต่สิเอาผลของมันอย่างเดียวได๋ มันสิบ่ได้คำนึงถึงส่วนอื่นเลยเด้ หลายคนคอมเมนต์มา เฮาก็อ่านอยู่ ก็แม่นตามความเขาอยู่ หากส่วนมากเฮาสิบ่เบิ่ง เฮาปวดหัว ช่วงนี้ก็วุ่นวายแหน่เนาะ เฮาก็ได้ เบิ่งดู สงกรานต์กำลังสิเกิด ครอบครัวลูกแปดมาคุมกำเนิดไว้ซะก่อน ได้เล่นแต่มื้อไปสวนน้ำวันที่ 13 นะครับ มากินอยู่ในห้างนี่จบ มื้อวานนี่ก็บ่ได้ไปไสจ้อย เชื่อได้ซะ คันสิไปก็บ่มีไผดูแลเขา ก็คิดว่าทำบุญแหล้วที่เว้ามาทั้งเบิดนี้เนาะ ก็คิดว่าทำบุญ ที่เว้ามาเนี่ยคือเว้าให้ฟังจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา ก็ขอบคุณทุกคนที่สงสารเขา ขอบใจหลายๆ ตัวเฮาเองก็สงสารคือกัน แต่ว่าสิให้เฮาซ่อยเขาตลอดไปบ่ได้พี่น้อง สิให้เฮาซ่อยเขาตลอดไปน่ะบ่ได้
เก่งจังเลย
หยุดไหม
บ่กินได้หมากแตง บ่กิน บ่กิน
หยุดไหม หือ บ่ได้ดอก ว่าดำนาว่าสิมาอีก เราบอกกับโตนี้ว่า สิเฮ็ดนาก็บ่ได้หลาย เราว่าบ่ต้องมาก็ได้ โดนโดนจั่งมายามเทื่อหนึ่งว่ะ ก็บ่แม่นว่าบ่ให้มาเลยดอก โดนโดนจั่งให้มาเทื่อหนึ่งว่ะ เราว่าจั่งซั้นแหละ ขอบใจทุกคนที่ติดตาม ขอบใจหลายหลายเรื่องไลฟ์สดน่ะ บ่มีในหัวเราแล้วเด้อ คันไลฟ์สดก็สิไลฟ์สดเอาเอง สิช่วยเหลือเจ้าของนี่ ฉันจะไลฟ์สดเอาเอง โอ๊ย น้ำกินเบิด